วันนี้ที่พระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลและประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา โดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ มีคณะบุคคลสำคัญนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาทิ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีพร้อมคู่สมรส นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส สำนักจุฬาราชมนตรี ประธานวุฒิสภา ประธานรัฐสภา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลฎีกา อัยการสูงสุด และสำนักงานตรวจการแผ่นดินเป็นต้น ส่วนที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังได้เปิดให้คณะบุคคลเข้าถวายพระพรที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งมีเหล่าทัพหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธินำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอย่างต่อเนื่องอาทิข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลอากาศเอกณรงค์อินทชาติรองผู้บัญชาการทหารอากาศ กองทัพภาคที่หนึ่ง กรมกิจการพลเรือนทหารบก กรมจเรทหารบก กรมพลาธิการทหารบก ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ มูลนิธิชัยพัฒนา กระทรวงมหาดไทย บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กรมชลประทาน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงพลังงาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ บริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชน และธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด